두려운 내 모습까지 감싸 안아줘. 난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb. 난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb. 마음까지 끌었다는 것은
หรรษาภาษาไทยกับครูโบวี่ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน พบกับครูโบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือ การฝึกอ่านและสะกดคำพื้นฐานป .1 ค่ะ เราฝึกอ่านและสะกดคำพื้นฐานไปแล้ว 40 คำ วันนี้จะเป็นคำที่ 41 ถึง 50 นะคะ ซึ่งคุณครูนะคะจะนำคำพื้นฐานทั้งหมด 10 คำนี้ มาให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกสะกดไปด้วยกัน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งคำว่า เกม เรามาดูกันนะคะว่าคำว่าเกมสะกดยังไงก เอ ม เกม อีกครั้งนะคะก เอ ม เกม อ่านว่า เกม คำที่สองนะคะคำว่า เกเรคำว่าเกเร สะกดว่า ก เอ เก รอ เอ เร อีกครั้งนะคะก เอ เก รอ เอ เร อ่านว่า เกเร คำที่สามนะคะคำว่า เกลือคำว่าเกลือนะคะ สะกดว่า ก ล เอือ เกลือ อีกครั้งนะคะ ก ล เอือ เกลือ อ่านว่า เกลือ คำที่สี่นะคะคำว่า เก้าอี้คำว่าเก้าอี้นะคะ จะสะกดว่า ก เอา เกา ไม้โทเก้า อ อี อี ไม้โทอี้ อีกครั้งนะคะ ก เอา เกา ไม้โทเก้า อ อี อี ไม้โทอี้ อ่านว่า เก้าอี้ คำที่ห้าคำว่า เกาะคำว่าเกาะนะคะ สะกดว่า ก อ เกาะ อีกครั้งนะคะ ก อ เกาะ อ่านว่า เกาะ คำที่ 6คำว่า เกิดคำว่าเกิดนะคะ สะกดว่า ก เอ ด เกิด อีกครั้งนะคะ ก เอ ด เกิด อ่านว่า เกิด คำที่ 7คำว่า เกี่ยวคำว่าเกี่ยวนะคะ สะกดว่า ก เอีย ว เกี่ยว ไม้เอกเกี่ยว อีกครั้งนะคะ ก เอีย ว เกี่ยว ไม้เอกเกี่ยว อ่านว่า เกี่ยว คำที่ 8คำว่า แกคำว่าแกสะกดว่า ก แอ แก อีกครั้งนะคะ ก แอ แก อ่านว่า แก คำที่ 9คำว่า แก่คำว่าแก่สะกดว่า ก แอ แก ไม้เอกแก่ อีกครั้งนะคะ ก แอ แก ไม้เอกแก่ อ่านว่า แก่ คำที่ 10คำว่า แกงคำว่าแกงนะคะ จะสะกดว่า ก แอ งอ แกง อีกครั้งนะคะ ก แอ งอ แกง อ่านว่า แกง กิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นการเลือกคำในคำพื้นฐานนะคะ มาแต่งประโยค มาฝึกแต่งประโยคกันนะคะเด็กๆคำแรกนะคะ ครูจะเลือกคำว่า เกเรคำว่าเกเรนักเรียนจะแต่งประโยคว่ายังไงดีคะ อย่างเช่น ผมไม่เกเร ผมไม่เกเร หรือนักเรียนจะแต่งอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่สองคำว่า เก้าอี้ เรามาลองแต่งประโยคคำว่าเก้าอี้กันนะคะ ฉันนั่งเก้าอี้ ฉันนั่งเก้าอี้ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้ฝึกอ่านและฝึกสะกดคำพื้นฐาน อีกทั้งเรายังได้ฝึกแต่งประโยคด้วยนะคะ นักเรียนหมั่นฝึกอ่านและฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ